อย่างไร จึงจะสอดคล้อง กับมาตรฐานวิชาชีพครู อันนี้ก็ต้องไปดู อย่างที่นี่ก็จะดูแบบประเมินของกคศ 500 คะแนนเป็นหลัก ก็เอามาประชุมกันว่า คะแนนด้านการจัดการเรียนรู้ 30 คะแนนนี่ คุณครู จะเอาอะไรบ้างเป็น scoring rubric นะครับ ว่า 30 คนที่ได้ 30 คือเขาทำอะไรบ้าง 20 คนที่ได้ 29 เขาทำอะไรบ้าง อันนั้นเขาเรียกว่า rubric เนาะ อันนี้เกิดจากการมาทำกับคุณครูนะครับผอ.เพียงแต่เอาแบบประเมิน 500 คะแนนมากางให้คุณครูทราบว่า อันเนี้ย ผมมีให้คุณ 50 คะแนน อันนี้มี 30 คะแนน คุณจะทำอย่างไรคุณถึงจะได้เต็ม คนไหน ทำยังไงถึงจะได้ 15 คะแนน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เขาจะรู้เลย อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่มือ นะครับทำคู่มือ